ขึ้นไปอ่ะ
ไหนที่จอดรถเฮลิคอปเตอร์ให้ดูหน่อยครับ
มันไม่ไกลอ่ะ
อ่าเฮลิคอปเตอร์บินมาจอดตุบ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 สิ
มันโดนตรงนี้เนี่ยที่จอด้อ่ะ
โอ และ
แล้ว แล้วจะได้ประกาศเป็นเครื่องบิน
โอ้โอ้โกซ่าครับเอ่อรถรถสีเหลืองอยากไปเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันตรงไหนนะ อืม โอ้นี่ drift ไปไหนเนี่ย เติมน้ำมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ โอเค อู้แล้วถ้าจะไปสถานีตำรวจล่ะ โกซ่าพาไปสถานีตำรวจหน่อยครับ
วนก่อน
หมูนอนโอ้โห เก่งมาก แล้วจะไป อะไรครับ
มันไม่ยาวอ่ะ
อ๋อ ที่จอดรถต้องเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ อืมโอเค เก่งมาก แล้วถ้าจะไป hospital อะครับ พอดีมีคนเจ็บ พาไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม อ๋อ ไหน hospital อยู่ไหนลูก โอเค โกซ่า โกซ่า มีคนเรียก เรียกเฮลิคอปเตอร์มาจอด ขอเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือหน่อยครับ
จอดก่อนเนี่ย
อ๋อ เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
มันโดนมันเนี่ยโดนตรงนี้อ่ะ
อ๋อ มันหนูก็หันอย่างงี้สิ หันอย่างงี้ได้ไหม หันได้นะอันนี้
โดนเนี่ยโดนรถอ่ะ
ไม่โดนรถรถรถมาอยู่ตรงนี้
มันที่จอดไม่ได้เนี่ย
เออ
เที่ยนี้
โอเค ได้แล้วไม่พังด้วย เก่งมาก
นี่ครับ